สวัสดีครับ เราจะมาดูปั๊มลม oil free กันนะครับ ไม่หมุนนะครับ มีไฟเข้านะ เปิดอีกทีนึง เงียบนะครับ กระแสไฟเข้านะ แต่ไม่หมุน มาดูฝั่งคาปากันนะครับ ฝั่งคาปา ครับคาปาก็มีไฟเข้านะครับ ไม่หมุนนะ เดี๋ยวจะทำการรื้อ ถอดชุดนี้ออกขยับใบพัดดูนะครับ ว่าขยับได้ไหม
LNT ที่
ครับก็ เราก็จะลองเปิดดูอีกทีหนึ่งนะครับ
อ๋อพี่ ล้อ
เห็นนะ ไฟเข้าแล้วไม่ขยับนะครับ ก็แสดงว่าขดลวดช็อตแล้วนะครับ นี่นะ
จ้ามาเลยจ้าพี่เปิดร้านอยู่จ้ะ มียอดไหมจ๊ะ
ไฟเข้านะครับ ไฟเข้า อยู่ที่ 6-7 แอมป์นะครับ ก็จะทำการรื้อนะครับ แสดงว่าขดลวดเขา ได้ช็อตรอบเรียบร้อยแล้วนะครับ